สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่กำลังติดตามช่องอธิพัฒน์นนทภา นะครับ แล้วก็ฝากอีกช่องนะครับ ช่อง Phimlada สามหกห้า ครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาช่วงมืดๆ ไม่ได้ไปส่องกบส่องเขียดที่ไหนนะครับ ตอนนี้ จะพาท่านผู้ชมมาดูโรงเรือนแคคตัส ของคุณครู Phimlada นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในโรงเรือนเลยครับว่ามืดๆอย่างนี้เขาทำอะไรนะครับ ทำไมต้องทำตอนมืดอ่าโอเคนะครับ สวัสดีครับ อาจารย์พิมพ์ ทำอะไรครับ
วันนี้รดน้ำแคคตัสค่ะ วิธีเดินมาเลย
รดน้ำแคคตัส เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตรงนี้ก่อนนี่นะครับ แคคตัสอาจารย์พิมพ์ อันนี้ชุดนี้ที่อยู่ในโรงเรือนนะครับ ส่วนอยู่ข้างนอกก็ มีนะครับ ตอนนี้เรามาดูในโรงเรือนก่อน ว่าอาจารย์พิมพ์เขา ทำไมต้องมารดน้ำตอนเย็นๆ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
สะดวกไหมครับ สะดวกคุยไหมครับ
มามาได้เลยค่ะ แต่ว่าต้องมาแล้วก็ทำงานไปด้วย
อ๋อ ก็ ก็ทำไปด้วยเนาะ ตอนนี้กำลังรดน้ำต้นไม้ ทำไมต้องรดตอนเย็นครับอาจารย์พิมพ์
สะดวกค่ะ
สะดวก เพราะว่าเราเรามีเวลาช่วงนี้ อ่ะอธิบาย
สะดวก
อธิบายวิธีการรดน้ำแต่ละชนิดให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับ
รดเหมือนกันแหละค่ะ
รดเหมือนกัน
มีวิธีการรดน้ำอยู่สามอย่างค่ะ
สามอย่างคือ
อ่า อย่างที่หนึ่งก็คือใช้บัวอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่หนึ่งก็ใช้บัว
บัว
ใช้บัวรดน้ำที่แบบว่ามีรูเป็นร้อยๆรูอะนะคะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อย แบบนี้เนาะ แบบนี้เนาะ
ค่ะ
อ๋อ นี่นี่
แล้วเวลารดก็รดไปอย่างนี้ได้เลยค่ะ ก็คือ รดให้ อันนี้ใช้ใช้ปั๊มด้วยเนาะ แรงดันสูงหน่อยเพื่อว่าเวลารดรดไปข้างบนต้นไม้อย่างนี้ได้เลยค่ะ
ครับ
รดไปเพื่อว่าหนึ่งไล่ฝุ่นละอองออกเนาะ ฝุ่นละอองแล้วก็พวกศัตรูพืชเงี้ยค่ะ แล้วเขาจะได้ได้รับทั่ว
แคคตัสแต่ละชนิดแต่ละพันธุ์สายพันธุ์ในรดน้ำเท่ากันไหมครับ
ๆอืม
ปริมาณ ยัง
ที่อยู่ในโรงเรือนเนี่ย สามารถลดเท่าๆกันได้ค่ะ
อ๋อ
อยู่ที่ดิน
อยู่ที่ดิน
อยู่ที่ดินความชื้นของดินแต่ละชนิด ก็คือความหนาแน่นของดินแต่ละชนิดนะคะ ไม่เหมือนกันค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ อ่าที่ที่ว่าคือรดน้ำเหมือนกัน อย่างเช่นเจ็ดวันรดครั้งหนึ่งเหมือนกันได้
อ๋อเจ็ดวันเจ็ดวัน
ใช่ค่ะ
รดหนึ่งครั้งหนึ่ง
ใช่
เวลาไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
เวลาเช้าหรือว่าเย็นค่ะ
เช้าหรือเย็น
ถ้าถ้าเช้าก็ ก่อนที่แดดจะแรงอาจจะประมาณก่อนสามโมงเช้าเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับครับ
ได้
ครับ
ตอนเย็นก็คือต้องดูว่าวันนั้นอากาศร้อนแค่ไหนค่ะ ต้องรอให้ อ่าดินเขาระบายความร้อนออกไปบ้างก่อน
อืม
ไม่ใช่แบบสี่โมงเย็นแล้วแดดเปรี้ยงเอามาลดนะคะ ตอนนี้ก็คือเกือบ เกือบสองทุ่มเลยเนาะทุ่มกว่านะคะ มาลดอ่ะ แล้วก็วันนี้อากาศไม่ร้อนมากก็สามารถลดได้
ครับ ครับ
อ่า ยังไงต่อล่ะ <laughs> ถามอะไรต่อ เมื่อกี้บอกมีรถสามชนิดใช่ไหมคะใช้ฝักบัวแหละ
อ่า ฝักบัว
แล้วก็ใช้ก็คือใส่แก้วแล้วก็เทรดลงไปเลยสำหรับต้นที่ อ่าสำหรับคนที่เลี้ยงไม่ค่อยเยอะอะค่ะ
เลี้ยงไม่เยอะถ้าถ้าเยอะขนาดนี้เป็นพันๆต้นเนี่ยเราจะมาใส่แก้วนี้คง
ไม่ทัน
<laughs>
<laughs> กว่าจะเสร็จนะคะ
ฮะ
อ่า ทีนี้อย่างที่สามก็คือใช้ เหมือน ที่เขามี หัวบัวค่ะหัวบัวเล็กๆสำหรับรดแคคตัสนะคะสวมเข้ากับ
อ๋อ ที่พ่นยาปะ
ไม่ใช่ค่ะ
ถังถังฉีดยาไหมหรือว่า
ไม่ใช่
ฟอกกี้
ไม่ใช่ฟอกกี้ อ่า แคคตัสนี่ อ่า แนะนำนะคะ อย่าใช้ฟอกกี้เลยค่ะมันไม่ชุ่มชื้น
อ๋ออย่าให้ฟอกกี้
มันไม่ชุ่มชื้นค่ะ
อ๋อน้ำมันออกน้อยใช่ไหม
ใช่ แล้วก็เราคือดินมันไม่ชื้น ต้องรดให้ชุ่มเลยค่ะ รดให้ชุ่มให้ดินล้นขึ้นมาข้างบน
อืม
ให้น้ำล้นขึ้นมาข้างบน
ครับครับ
ขวดน้ำอัดลมอะค่ะ
อ๋อ
หัวบัวเสียบเข้ากับหัว ขวดน้ำอัดลม
ใช่ใช่แล้วก็บีบแป๊ดอย่างเงี้ยนะโอ
ใช่ค่ะ แล้วก็มาล้ดลงไปเลย
กว่าจะกว่าจะเสร็จเนาะ
ใช่ แต่คือปริมาณน้อย
ปริมาณสำหรับคนที่เลี้ยงน้อยอย่างเช่นว่าต้นสองต้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ๆใช่ ใช่ค่ะ ใช่
แต่ให้อาจารย์พักสักหนึ่งนาทีลดไปพักไปแล้วพาชมโรงเรือน ครับเรามาต่อ อี พี สองนะครับ อี พี เมื่อสักครู่ก็ได้พาดูรดน้ำดูแล้วว่าต้องรดยังไงกี่วันกี่วันตอนนี้ อี พี นี้เราจะว่าด้วยเรื่องอะไรอาจารย์พิมพ์
เมื่อกี้เนาะสืบเนื่องจากที่ครูพีถามนะคะว่า แคคตัสแต่ละชนิดรดน้ำเหมือนกันไหม ถ้าเรา มันมีปัจจัยอยู่สามอย่างค่ะ มีปัจจัยอยู่สามอย่าง ถ้าเกิดต้องการ เนี่ยวิธีการรดน้ำรดเหมือนกัน รดรดให้ชุ่มเหมือนกันนะคะ ที่จะแตกต่างก็คือ อ่าระยะเวลารดน้ำค่ะ
อ๋อระยะเวลาหมายถึงว่านาน
ถ้าเป็น ใช่ใช่ใช่
ครั้ง
ถ้าเป็นยิมโน ยิมโนคาเลเซียมอะนะคะ ยิมโนคาเลเซียมอาคูพีแพนไปดูยิมโนคาเลเซียมดิคะ
อันไหน
นั่นน่ะที่เป็นด่าง
อ๋อยิมโนพวกนี้ใช่ไหม
ๆ ใช่ ด่างก็มีค่ะ เขียวก็มี อันนี้ยิมโน
อ่าอ่าอันนี้ด่าง
ยิมโนเนี่ยเขาต้องการน้ำเยอะค่ะ
อันนี้ออกเขียว พวกนี้พวกนี้
อ่าสามถึงห้าวัน
ต้องการน้ำเยอะ
ห้าถึงเจ็ดวันก็ลดได้ค่ะ
ห้าถึงเจ็ดวัน
ถ้าเราใช้ดินโปร่ง
ดินโปร่ง
ใช่ค่ะ
ระยะเวลารดน้ำสมมุติว่าครั้ง
ห้าถึงเจ็ดวัน
ครั้งนี้กี่นาทีกับอันโน้นเท่ากันไหม
อ๋อ ลดให้ชุ่มเหมือนกันเลยค่ะ ให้น้ำไหลผ่านก้นออกไป
อ๋อ
ก้นกระถาง
แต่ความถี่ความห่างของระยะการให้น้ำใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
อันนี้อันนี้ยิมโนเนี่ยกี่วันครั้งนะครับ
ห้าถึงเจ็ดวันก็ได้
ห้าถึงเจ็ดแล้วที่
ถ้าหน้าแล้ง
แล้วที่อาจารย์พิมพ์อยู่
อันนี้จะเป็น
อันนี้
อะไรอะไรคะ โลบิเวียและอิชินอปซิสค่ะ
โลบีเวีย
เจ็ดวันครั้งค่ะ
เจ็ดวันครั้ง
ใช่อันนี้ดอก
ส่วนยิมโนต้องการน้ำเยอะ
ใช่ค่ะ
ก็ประมาณห้าวัน
ใช่ แล้วส่วนอันนี้ค่ะ
เดี๋ยวนายได้ไปทางโน้น
ซูมมือไม่รู้ว่ารถถึงกระถางไหน
ส่วน ส่วนอันนี้เขาเรียกพันธุ์อะไรครับ
อันนี้ เอสโต แอสซิเลียส เอสโต ค่ะ
เอสโต เอพิเลียส เอสโต
ค่ะ เอสโต วี เอสโต สโนมั่งอะไรเงี้ยค่ะ
อู้ยสวยมากเลย กี่วันครั้งครับ
อันนี้ไม่มีหนามดีมากค่ะ อันนี้ก็เจ็ดถึงสิบวันค่ะ
อืม เจ็ดถึงสิบ
ถ้าหน้าฝนก็จะประมาณ สิบถึงสิบห้าวันลดได้
อ๋อ
ค่ะ
สรุปว่าไอ้ที่ด่างต้องการน้ำเยอะกว่าเขา ความถี่
ไม่เชิงว่าด่างก็คือยิมโนอ่ะ
ยิมโนอ่ะ
เขาเป็นยิมโนแคลเซียมเขาต้องการน้ำเยอะๆ แล้วก็ดินดินแบบไม่ต้องโปร่งมากก็ได้ค่ะ ถ้าดินโปร่งมากถ้ายิมโนด่างอ่ะเขาจะเหี่ยวค่ะ เขาจะแบบไม่ไม่อ้วนไม่สมบูรณ์ ส่วนตัวเนี้ยค่ะ ความชื้นไม่ต้องเยอะ เขาชอบดินแห้งๆโปร่งๆค่ะ
อืม นี่นี่นี่ผมสงสัยไอ้ตุ่มๆนี่คืออะไร
ไหนคะ
นี่นี่นี่
<laughs> อันนี้ฝักค่ะ
ฝัก อ๋อ ผสมแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมอยากจะดูวิธีการผสมก็ไปดูที่ช่อง Phimlada สามหกห้า นะครับอาจารย์พิมพ์เขาจะ
อ่าแล้ว ค่ะ
สอนวิธีการดูแลการปลูกการ
ใช่
การเก็บเมล็ดการอะไรนะเขาเรียกอะไรนะที่ผสมเกสร
ผสมเกสร
อ๋อ นั่นแหละครับ ไปดูได้
ครูพีเมื่อกี้เราบอกว่าความแตกต่างก็คือลดเหมือนกันถูกไหม
ครับ
แล้วก็มีอุปกรณ์ในการลดสามอย่าง
ครับ
นะคะ แล้วก็บอกว่าระยะเวลาการลดค่ะ
อืม
ระยะเวลาการลดก็คือห่างกันเท่าไหร่ไปแล้วเนาะ
ครับ ห้าวันบ้าง เจ็ดวันบ้าง
ค่ะ ทีนี้มาต่อกันอีกเรื่องถึงปัจจัยที่ว่าจะทำให้เราดูแลแคคตัสนะคะ
ครับ
แคคตัสเนี่ยต่างกันอย่างไรแคคตัสหรือว่าหลายๆคนเรียกว่ากระบองเพชรนะคะ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือแสงค่ะ
แสง
ใช่
แสงแดด
ว่าเขาชอบแสงแค่ไหนค่ะ
อ๋อ นี่นี่นี่ถึง ถึงทำโรงเรือนแบบนี้เนาะ
ใช่ อ่า นู่นดูสองนะคะ
นี่นี่นี่โรงเรือนแบบปิดเลยหลังคาหลังคาแบบเป็นหลังคาจริงๆอ๋ออันนี้เป็นหลังคาที่ไม่ใช่เอามาทำบ้านทำอะไร
ใช่ แล้วก็กรองแสงต่างกันค่ะครูพีเห็นไหมคะ
หลังคาพิเศษสำหรับโรงเรือนโดยเฉพาะเลย
ค่ะ ครูพีคะ ขอรบกวนครูพีหยุดคลิปแป๊บนึง
อ่ะ เดี๋ยวเราต่อเลยนะครับ
ค่ะ เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องแสงกันใช่ไหมคะ ยิมโนคาเลเซียม แสงเขาไม่ชอบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ อ่า แคคตัสทุกชนิดน่ะ จริงๆแล้วอ่ะ แดดร้อยฝนร้อย บางอย่างก็ได้นะคะ แต่ว่าผิวเขาจะไม่สวย ถ้ายิมโนคาเลเซียมต้องการให้ผิวสวยเขียวแล้วอ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะ ยิมโนที่ว่าเป็นด่าง
ครับ
นี่ครูพีที่เป็นด่าง
โน่นโน่นโน่น
อ่ะ ยิมโนนั่นนะนะคะ ด่างแล้วก็เขียวๆที่มีหนามอ่ะ เดี๋ยวจะหยิบให้ดูนะคะครูพี พวกนี้นะ
เดินไปโน่นเลยได้ไหม
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง เนี่ยค่ะ พวกเนี้ยยิมโนคาเลเซียมนะคะ
อ๋อ
พวกเนี้ยเขาจะชอบ
ครับครับ
ชอบแดดแต่ว่าอืมต้องกรองผ่านการกรองแสงค่ะ
แดดเยอะ
คือไม่แดดร้อย สักประมาณ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ กรองแสงไว้นะคะ ใช้สแลน แล้วผิวเขาจะสวยสีเขาจะสวยค่ะ แล้วก็จะอวบท้วนสมบูรณ์รดน้ำเยอะๆ อ่า โอเค พวกนี้ต้องต้องกรองแสงเนาะ
เดี๋ยวอธิบายคำว่าแดดร้อยฝนร้อยหรือต้องกรองแสงคำว่าแดดร้อยก็คือ
ก็แดดร้อยฝนร้อย เอาไปไว้ข้างนอกเลยค่ะ
ข้างนอกเลย
ใช่
คำว่ากรองแสงคืออยู่ในโรงเรือนนี่นี่คืออันนี้คือกรองแสงแล้ว
นะคะ ใช่
กรองแสงแล้วนี่ครับ
ส่วนถ้าตรงนี้ค่ะครูพีครูตรงนี้นะคะ
อ่าอ่า
ตรงเนี้ย อ่า ถ้าเราใช้กระเบื้องใสเลย ที่แบบว่าไม่มีไม่มีพรางแสงเนี่ย เวลาเขาส่งกระทบลงมาเนี่ย ตรงๆ ผิวเขาอาจจะไม่สวย ถ้าเป็นยิมโนและก็เอสโตพวกนี้ค่ะ
อืม
ผิวเขาจะไม่ค่อยสวย
เอาครับ แต่อย่างนี้สวยเพราะว่ากรองแสงใช่ไหม
ก็ กรองแสงค่ะ เขากรองแสงหน่อยแล้วก็ อ่า แต่ว่า ฝนเราบังฝนอยู่แล้ว พวกนี้จะชอบค่ะครูพี
ครับ
แมมค่ะ
คราวนี้เขาเรียกแมมอะไรนะ ไอไอชิชินกซิดอะไรนั้นหรือเปล่า
ไม่ใช่
<laughs> คนไม่มีคน
แมมมีแต่ขอเนี่ย
อ๋อแมมแมม
แมม แมม แมมขนนก
แมมขนนก
ค่ะ อันนี้แมมขนนกเหลือง
นี่แมมขนนกเหลืองครับ
ใช่ แมมนกคู่
แมมนกฮูกครับ
อือฮึเนี่ยค่ะ
อันนี้แมมนกฮูกครับ
แมมนกคู่ ค่ะ แมมขนแมว ค่ะ
แมมขนแมว
อันนี้ยังเหลือแต่กระถางน้อยๆและ
แมม
อือฮึพวกแมมทั้งหลายค่ะ
แมมขนแมว
อ่า อันนี้จะเป็น พวกเนี้ยค่ะ พวกที่มีดอกเยอะๆอะ ดอกแล้วก็มีหนามๆเนี่ย นี่แมมขนนกเหลือง เขาจะชอบ เขาจะชอบแดดเยอะๆค่ะ แดดแรงเท่าไรยิ่งดีค่ะ
อืม
แต่ว่าอยู่ในโรงเรือนก็ไม่ต้องพรางสแลนละ อย่าไว้ตรงจุดนั้นเลย เอาไว้กลางโรงเรือนได้เลยที่เราไม่มีจุดกรองแสงอะค่ะ
อืม อ๋อถึงว่าอ่าอย่างโรงเรือนเนี่ยการตั้งโต๊ะเนี่ยแต่ละแต่ละชนิด
ไว้ตรงกลาง
เราก็ต้องมันต้องจัดที่ให้เขาไม่ใช่ว่าจะวางตรงไหนก็ได้เนาะ
ใช่
โอเคโอเค
ยิมโน
ยิมโน
อันนี้เหมือนบางบางคนเขาบอกเป็นยิมโนจันบินหรืออะไรอะค่ะ
นี่นี่ที่ผมสังเกตดูอาจารย์พิมพ์ ตรงนี้หลังคาเนี่ยเรามองชิดเลยนะแต่ว่ามันมีบางส่วนที่มันเป็นเห็นหลังคาแล้วก็มีบางส่วนที่เห็นเป็น เป็นสแลมสแลมนี่ก็เอาลงมาถัดเป็นอีกชั้นหนึ่งของหลังคา
ค่ะ
ที่พูดเมื่อกี้นี่เนาะ
ใช่
อ๋อโอเคโอเค
อ่าทีนี้มาดูเอสโตค่ะ
อันนี้เอสโต
เอสโตเขาก็ชอบแดดแรงๆค่ะ
แดดแรง
เราก็เอามาเลย เอามาไว้ตรงส่วนที่แบบพรางนิดๆมั่งแล้วก็ไม่พราง
ๆอ๋อเข้าใจละ
ถ้าต้นใหญ่แล้วก็มีแบบ dot ขาวๆเนี่ย เป็นซูเปอร์เนาะ dot super เรามีอีกที
อันนี้ที่เราผสมเกสรแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้ไม่ติดเนี่ย อาจจะไม่ติด
นี่อันนี้ไม่อาจจะไม่ติดแต่อย่างนี้ติด
อันนี้ติด ติดนะคะ
นี่นี่ถามหน่อยครับแค่เนี้ย เมล็ดมันเยอะไหม
อันนี้มันยังไม่สุดอะค่ะครูพี มันยังโตได้อีก
อ๋อ โตได้อีกเนาะ
ใช่ ถ้าแค่นี้แล้วสุดหมายถึงว่ามันเหลืองแล้ว พอที่จะเก็บได้แล้วเนี่ย อันนี้ก็ประมาณสัก ยี่สิบสามสิบเมล็ด แต่อันใหญ่เมื่อกี้เนี่ย
ครับ
ค่อยๆแพนมาค่ะ
นี่นี่นี่
ท่านใหญ่นี่น่าจะห้าสิบกว่าเมล็ดค่ะ
โอ้เมล็ดชุดนี้เป็นเมล็ดเล็กๆหรือว่าใหญ่มันจะมีแบบอะไรนะที่
ต่อหนึ่งต้น ใหญ่ใหญ่กว่าเขา
อ๋อชุดนี้เป็นเมล็ดจะใหญ่กว่าเขา
ใหญ่กว่าทุกทุกพันธุ์ค่ะ
โอเค
ล้างง่ายค่ะเนี่ย
ล้างง่ายไอ้อะไรนะที่เขาตักเป็นช้อนและกะเอาเพราะว่านับไม่ไหวนะ
และยิมโนค่ะ
โอเคยิมโน
ทีนี้อ่ะต่อแล้วเนาะ อันเนี้ยค่ะ ยิมโนเนี่ย ถ้าเป็นสีเขียวแล้วก็เป็นดอทอย่างเงี้ย เขียวไปเลยนะคะ แล้วก็คือไม่ได้ด่างอะต้องพูดอย่างนี้ ไม่ได้ด่าง
เขียวก็คืออย่างนี้เขียวเลยถ้าอย่างนี้คือเขียวด่าง
ใช่ค่ะค่ะไม่ได้ด่าง ไม่ด่าง แต่ด่างอยู่ข้างหลังครูพีนู่นค่ะ
อ๋อ อยู่ข้างหลังโอเคโอเค
นู่นน่ะด่างสีเหลือง ด่างแดง ด่างเหลือง ด่างแดง
เดี๋ยวขอดูด่างเหลืองด่างแดงก็คืออันนี้
ถ้าด่างเนี่ยยังไงต้องพรางแสงค่ะถ้าไม่พรางก็คือเอามาไว้ตรงจุดที่ไม่มีสแลนพรางเนี่ย
อืม
เขาจะไหม้ค่ะ แล้วก็เหี่ยวได้
พรางแสงคืออย่างนี้
ใช่ค่ะ
นี่ครับมีสแลมสแลมนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีหลังคาอยู่ข้างบนนะครับหลังคาจะอยู่ข้างบนส่วนสแลมนี่เป็นชั้นที่สอง ถัดมาจากหลังคา พรางแสงให้เขานี่ครับ
เอาไว้ในโรงเรือนก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเอาไว้ตรงแดดอะค่ะ เขาจะเหี่ยวแล้วก็จะไหม้ค่ะ
อันนั้นก็คือคำว่าแดดร้อยเนาะ
ใช่
แดดร้อย
ต้องต้องพรางแสงค่ะ
โอเคครับ
ผิวจะสวยแล้วก็สีจะสวย เอาไว้ข้างล่างผิวสวยค่ะ เอาไว้ข้างล่างชั้นล่างอะผิวสวยแต่ว่าเสี่ยงที่จะเน่าง่าย
อ๋อนี่นี่ เขามี เพราะว่าแสงไม่ถึงหรือว่ายังไง
แสงอาจจะแสงไม่พอแล้วเราลดลดถี่ไปอะไรลดน้ำถี่ไปไง
นี่นี่ผมสงสัยไอ้ตะปุตะปิน้อยๆนี่มันคือที่อาจารย์เพาะไว้ใช่ไหมครับ
ใช่
เพาะ
นู่นครูพีนู่น
แล้วเตรียมก็จะแยกเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่นี่นี่
อันนั้นน่ะแยกไปบางส่วนแล้วค่ะ
นี่นี่ครับท่านผู้ชมครับ
อันนั้นแยกไปบางส่วนเพื่อให้มันบาง
อืม
อันนี้
เขาก็โตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็แยกเนาะ
ยิมโนด่างค่ะ
อันนี้ยิมโนด่างครับท่านผู้ชมครับ
ของสวนเนี่ยเมล็ดที่สวนนี่แหละค่ะ
เมล็ดนี่ก็เป็นผลผลิตที่สวนเราเองนะครับเพาะเมล็ด ตอนนี้ส่วนใหญ่แล้วก็เราก็ผลิตเองได้แล้วนะครับเราเพาะเมล็ดเราอะไรเองได้แล้ว
จะจะโละ จะโละขายจะแบ่ง
มี กำลังกำลังจะถามพอดีเลยมี เอฟ ซี หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะอาจารย์ขายไหม
ขายค่ะ ขายทั้งเมล็ดแล้วก็ขายทั้ง ต้น เขาอันไหนที่แบบว่า
อ๋อ
เพราะว่าตอนเนี้ยเราผลิตเนี่ย อย่างต้นสวยๆต้นเนี้ยผลิตได้อย่างเงี้ยเนาะ
อืม
แม่พันธุ์เนี่ยมันเว้าเห็นไหมคะ
ขายก็ขายราคากันเองเนาะ
ไอ้อย่างเงี้ยไม่ขาย <laughs> เอาไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
<laughs> เออเพราะว่า
อย่างเงี้ยไม่ขายยังไม่ขายยังไม่ปล่อย
เพราะว่าก็เราคัดคัดต้นที่สวยเราจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้เนาะ
ใช่ เนี่ยเนี่ยอันนี้ก็ไม่ขายเนี่ยแบน
นี่นี่ครับท่านผู้ชมครับ
ๆไม่ขายไม่ขายไอ้ที่ถ้าขายก็คือ เอ่อ ต้นธรรมดา ธรรมธรรมดาก็คือ
ต้นที่เหมือนก็ก็เหมือนไอ
นูดำ
อ่า
นูดเป็นสีชมพู
ที่เหมือนเขามีทั่วไป
ใช่ จะแบ่งออกค่ะ ก็คือไอ้
อืม
มันจะเราเอาไว้คือดอกสวย ดอกนิ่ง ดอกสีชมพูเงี้ยค่ะ สีพีชสีโอรส
อันนี้ก็ยังมีดอกให้เห็นอยู่เนาะขนาดมืดกลางคืนแล้ว
ใช่ อันนี้อันนี้ก็สวยเว้า
โอเค เนี่ยผมสงสัยอ่ะเนี่ยชอบมากเลยเขาเรียกอะไรเนี่ย
ไหน
นี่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 ทำไมลูกทำไมเยอะแล้วก็ดอกเยอะจังเลย
อันนี้แมมค่ะ
แมม
เหมือนเหมือนแมมฮุยหรือแมม อืม
เราเราต้องแยกไหม
แยกก็ได้ค่ะ แต่ว่าเขาเป็นฟอร์มกอเอาไว้ในกออย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้เขาเรียกอะไรนะเมื่อกี้ฟอร์มอะไรนะ
ฟอร์มกอ
เขาเรียกว่าฟอร์มกอ นี่นี่ครับกระถางเขา เขาจะโตตามกระถางเนาะ
ใช่ อันถางกระถางนี้น่าจะเป็นสิบ สิบนิ้วค่ะ
สิบนิ้วราคาน่าจะสูงเหมือนกันนะนะเพราะว่าเยอะมากเลย
<laughs>
คนซื้อไปก็ต้องไปแยกปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บ
ถ้า ถ้าถ้าแยกตอนนี้ต้องขยับกระถางแล้วค่ะ เพราะว่าแน่น เดี๋ยวครูพีต้องช่วยกันค่ะ
อืม ครับครับได้ได้ได้
เวลาเราเดี๋ยวนะคะครูพีเนี่ยดูอันนี้แป๊บนึง
อ่ะอ่ะ
เวลาเราสมมุติว่าขยับกระถางอะก็คือเราจะดูว่าข้างล่างๆ ถ้าเขาแน่นเกินไปเราอาจจะแบ่งนิดนึง แบ่งแบบ
อืม
โซนเนี้ยแบ่งออกนิดหน่อยแต่ว่าเราก็จะยังคงฟอร์มกอแต่ว่าไม่แบ่ง
เหมือน เหมือนเขาจะหนีบน้องอะเนาะหนีบให้ อันนี้ก็โตส่วนนั้นก็ยังเล็ก
น้อง
เหมือนน้องเขาพี่กับน้อง <laughs> แต่
ลูก
ลูกเหรอ
ค่ะ
อันนี้สวยมากเขาเรียกอะไรเนี่ยโอ้ย
แตกหน่อ อันนี้ดอกม่วง
สวยจริงๆ ดอกม่วง
เดี๋ยวนะ สั่งนำเข้ามาจากจีนนะคะ
อ๋อนี่เป็นเป็นของนำเข้าเนาะ
ใช่
ของนำเข้า
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ <laughs> จำชื่อไม่ได้ คือเห็นว่าสวยดี ก็เลยเอามาไหล
ทั้งหมดนี่ก็มีทั้งที่เราซื้อมานะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ถังทอง ที่ถ่ายแล้วถังทอง
นี่ถังทองตอนรดน้ำเนี่ยยังไม่ได้ถามชื่อเลย
อันนี้ถังทองค่ะ
นี่ถังทองมีน้องถังทองครับน้องถังทอง
นี่
อันนี้เราซื้อที่เราซื้อมาใช่อันนั้นปะ
ใช่ค่ะ อันแรกๆ อันนี้ต้องเปลี่ยนกระถางแล้วแล้วค่ะคุณพี
โอ้
ไม่ยอมเปลี่ยนสักที อันนี้ก็สวยค่ะ
นี่นี่นี่เดี๋ยวนะแฟนไปนี่ โอ้ยอันนี้เขามี
อันนี้เรื่องง่ายค่ะ
ลูกพี่ใหญ่แล้วเนี่ย
ดาวล้อมเดือน
ดาวล้อมเดือนครับท่านผู้ชม
เต็มกระถางแล้ว
ดาวล้อมเดือน
จะบอกว่าอันแรกคือเอาอันนี้มาค่ะ
โอ้ยนี่นี่นี่
ปีแรกที่เราเอาอันนี้มาแล้วก็แยกมาเป็นกระถางนี้ค่ะ
อ๋อ
แยกมาเป็นกระถางนี้ค่ะ แล้วก็เป็นกระถางนี้
คือ เขาจะโตก็ก็อยู่ที่กระถางถ้ากระถางโตกระถางใหญ่ก็โตเนาะ
เนี่ยแน่นแล้วค่ะใช่คุณพีเดี๋ยวมันจะ
โอเคโอเค
เห็นไหม แยกก็ได้แต่ว่าถ้า ถ้าเราเด็ดแล้วมันจะไม่สวย มันจะเป็นแผล
อืม นี่ครับท่านผู้ชมครับอาจารย์พิมพ์หันหน้ามาทางนี้แป๊บหนึ่ง วันนี้ก็ได้มาสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของ แคคตัสก็ขอบคุณอาจารย์พิมพ์ฝาก เอฟ ซี หน่อยหนึ่งว่าขายไหมหรือยังไงใครจะมาดูอะไรยังไงมาได้ไหมอะไรยังไง
ขายอยู่ค่ะ
ขายอยู่ค่ะ <laughs> พูดสั้นๆว่าขายอยู่ค่ะ
แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลา
อ๋อ
เพราะว่าจะแบ่งเมล็ดขายแล้วก็แบ่งต้นขายเหมือนกันค่ะ
อ่าโอเคโอเคขอบคุณนะครับทักทาย
ค่ะ
เอฟ ซี ขอบคุณ เอฟซี
ถ้าอยากได้ก็ทักเฟซพิมรดานนทภาค่ะ หรือว่า มาที่สวนเลยก็ได้แต่ต้องนัดเวลาก่อน
โอเคครับท่านผู้ชมครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้
ขอบคุณมาก
อี พี นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนท่านผู้ชมที่จะอยากจะเข้ามาดูมาชมนะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้ นะครับหรืออยากจะติดต่อซื้อนะครับก็ติดต่อผ่าน ช่องทางนี้เลยก็ได้นะครับหรือว่าติดต่อที่ Phimlada สามหกห้าครับท่านผู้ชมครับโอเคครับขอบคุณมากครับแค่นี้นะครับผม
น่าจะเป็นโทรศัพท์พี่อะโทรศัพท์น้องไม่ เนี่ยมาวางตรงนี้